สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับนะรู้กันหรือยังครับว่าตอนนี้นะครับ Google Chrome นะฮะเราสามารถดู YouTube ได้โดยที่เราปิดหน้าจอนะครับปิดหน้าจอแล้วเราสามารถ Play YouTube ฟังเพลงได้ต่อเนื่องนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเกรดกันนะครับเบื้องต้นนะครับให้เรา กดที่แอปนะครับของ Google Chrome นะครับจากนั้นไปที่ ข้อมูลแอปนะครับ ให้เราเช็คนะครับว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยังนะครับนะ ให้เรา ดูที่เวอร์ชันนะครับนี่เวอร์ชัน90 นะครับตัวนี้อัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่อัปเดตนะครับ ให้ทำการอัปเดตเลยนะครับผมนะจากนั้น ให้เราไปเลือกคำว่า PIP นะครับนี่ฮะ จะมีการอนุญาตแอปตรงนี้นะครับมันขึ้นบอกว่ายังไม่อนุญาตนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับ และให้เรากด อนุญาตภาพซ้อนนะครับอันนี้จะบอกว่าเห็นไหมครับอนุญาต ให้แอปนี้สามารถสร้างหน้าต่างนะครับการแสดงภาพซ้อนภาพนะในขณะที่แอปนี้เปิดอยู่หรือนะครับหลังจากที่คุณปล่อยทิ้งไว้เช่นเพื่อดูวิดีโอต่อนะครับ นะหน้าต่างนี้จะแสดงอยู่ทับแอปอื่นนะครับที่คุณกำลังใช้งานนะครับจากนั้น ให้เรากลับไปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับนะ จากนั้นให้เข้าไปที่ YouTube นะครับก็พิมพ์เลยครับ youtube.com นะครับ เนี่ยถ้าเป็น YouTube ลักษณะนี้นะครับมันจะมี slash ด้านหน้าเห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมด้านหน้ามันจะมี slash บอกว่า myoutube.com นะครับแต่ว่าเราจะ ไม่เข้าตรงนี้ให้กดตรงรูปไข่ปลานะเห็นไหมฝั่งขวามือนะครับ จากนั้นให้เราติ๊ก เว็บไซต์นะครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปปุ๊บนี่จะมาเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วนะ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสามารถเปิดอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะฟังนะครับผมนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า อะไรดีเอ่ยนะเดี๋ยว จะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดู นี่แล้วกันนะครับของเราซื่อนะครับ นะ ปึ๊บ นี่ นะครับ ทีนี้ผมจะปิดหน้าจอนะ ตอนนี้ผมเพลย์อยู่ครับปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่มือถือนะครับนี่มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับเราสามารถกดเพลย์ได้เลยครับ นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็ปิดจอ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเพลย์ได้นะครับผม เร่งเสียง นี่ เห็นไหมครับ นี่กดพัดก็ได้นะครับกดเพลย์ก็ได้นะครับผมโอเคครับ นะสุดยอดเลย นี่ เห็นไหมเราไม่ต้องปิดจอเลยนะครับผม ไม่ต้องเปิดจอทิ้งไว้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม ฟังเพลงได้เลย ทีนี้ใครอยากต่อเข้าเครื่องเสียงก็ จัดเข้าไปครับ ต่อเข้าเครื่องเสียงนะครับนี่ลำโพง4นิ้วนะครับผม ให้ดูนะครับลำโพง4นิ้วนะครับนี่ นะปิดจอครับ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย เป็นนะครับผม หากเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผม